ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ทุบราคากันไปเลยลดกระหน่ำ Mid-Year Sale เหลือเพียง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท Ford Everest Diesel ตัวท็อป Titanium Plus โฟร์ Wheel Drive ออกห้างล้านแปดวันนี้บอกเลยหายไปเป็นล้านกว่าบาทกับตัวนี้เลย สองพันสิบแปด Ford Everest Diesel ตัวท็อป สองจุดศูนย์ Titanium Plus Auto โฟร์ Wheel Drive ไมล์ ห้าหมื่น มาอีกแล้วนะ สุดยอดรถ พี พี วี นะฮะจากค่าย Ford วันนี้ได้ตัวท็อปสุดเลย แล้วเหมาะสำหรับสายลุยป่าสายออฟโรดด้วยฮะ เพราะว่าเป็นรุ่น โฟร์ Wheel Drive ตัวท็อปเลย แล้วได้เครื่องรุ่นใหม่ด้วยนะ กับคันนี้เลยปี สองพันสิบแปด Ford Everest Diesel สองจุดศูนย์ Bi-Turbo Titanium Plus Auto โฟร์ Wheel Drive ไมล์ ห้าหมื่น ปีผลิต สองพันสิบแปด แท้ ๆ เลยนะ เราได้เครื่องบล็อกใหม่แล้ว สองพัน Bi-Turbo ตัวนี้จริง ๆ ต้องบอกว่าเป็นรถบ้านมือเดียวนะ แต่ว่าเจ้าของเดิมมีธุรกิจส่วนตัวเขาก็เลยซื้อในนามบริษัท แต่จริง ๆ ใช้ส่วนตัวทั่วไปนะฮะ อ่ะ ราคาตัวนี้ออกห้างป้ายแดงนะหนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นี่คือรุ่นแพงสุดของเขาแล้วนะ เรียกว่าล้านแปดทอนพันเลยนะฮะ รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีต่อต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆห้าหมื่นกิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาฮะ ความพิเศษของเขานะ ส่วนใหญ่รถ โฟร์ wheel เนี่ย ส่วนใหญ่มักจะเอาไปลุยไปทำอะไรที่ค่อนข้างสมบุกสมบัน แต่คันนี้บอกเลยฮะ ซื้อ โฟร์ wheel เพราะว่าอยากได้ออปชั่นเยอะแค่นั้นเอง ไม่เคยไปลุยป่า ไม่เคยไปอะไรกับเขาเลย เพราะฉะนั้นใช้ในเมืองเป็นส่วนใหญ่ รถนี่สวยเนียนกริบกับไมล์แค่ ห้าหมื่น โลเท่านั้นเองนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะ เพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้านี้เลย นี่คือสีสันผิวพรรณที่ท่านเจ้าของเดิมให้เรามาแบบนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกัน กระจังหน้านี่ minor change แล้ว ด้านในก็จะมีลายกริด น่าเท่ๆแบบนี้นะโครเมียม หนึ่ง สอง สาม สี่ ชั้น เช่นเดิม โลโก้ตรงกลางสวยงามนะฮะ ไฟหน้านะได้โปรเจคเตอร์นะ มาพร้อมไฟ Daytime แอล อี ดี นี่โคมไฟใสปิ๊งเลยนี่รถพวกรถวิ่งกลางวันโคมไฟจะต้องใสแบบนี้นะ มีไฟตัดหมอกให้ท่านในตัวมีเซ็นเซอร์ให้รอบคันเรียบร้อยสวยงามเลย นะฮะนี่นะไฟตัดหมอกไฟโอ้สวยมากนะสีสันฮะมาด้วยสีแดงนี่ตอนเปิดตัวนี่เขาใช้สีนี้เป็นสีโปรโมทเลยนะสีแดงร้อนแรงผิวดีมากนะครับ เจ้าของเดิมให้สีมานี่ค่อนข้างสวยเดิมใสเลยดูแล้วไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรใหญ่โตนะชิ้นนี้ไม่ต้องไปยุ่งอะไรเคาะไปยังบางๆไปตามนี้ได้เลยกันชนเช่นเดียวกันนะฮะสีสันสวยมากสีเนียนใสดูแล้วไม่ต้องทำเช่นกันสำหรับท่อนหัวเรียบร้อยนะช่วงล่างนะด้านหน้าสวยๆเดิมๆเลยจ้าไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอะไรแถบขวานี่สีสันก็เรียบร้อยใช้ได้นะฮะสวยเนียนใสเป็นเนื้อเดียวกันบันดงบันไดสวยงามมือจับโครเมียมพร้อม Smart Entry ฟิล์มรอบคันมีให้เรียบร้อยนะฮะเคาะไปยังสวยบางใสใช้ได้นะฮะอ๋อมีรอยนิดนึงตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเก็บสีให้บริเวณขอบขอบที่เหลือด้านบนจะขัดอย่างเดียวนะฮะเพราะว่าสวยใช้ได้ขัดไปขัดไปแก้มเกิ้มสวยนะฮะกระจกข้างสีสันเรียบร้อยไอน้ำเข้านิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวตากแดดก็แห้งอันนี้ขายตามสภาพนะเพราะว่ายังใช้งานได้นะครับหลังคาด้านบนตัวท็อปได้ซันรูฟแบบนี้เลยนะมีตัวยึด rack หลังคาให้สีสันถือว่าโอเคนะยังสวยดูดีถ้าล้อแม็กด้านหน้านะฮะรุ่นนี้จะได้ดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังเลยครับแม็กหน้าก็สวยใช้ได้นะฮะไม่มีถลอกอะไรเป็นแม็กหน้าเงาร่องสีเทาเข้ม ส่วนยางนี่ไม่สวยนะฮะเป็นยางปีตั้งแต่ปียี่สิบสองนะของมิชลินนะฮะดอกไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวจบคลิปนี้ผมเปลี่ยนให้เลยแล้วกันนะเพราะว่าไม่ไหวแล้ว คู่หน้านี่ค่อนข้างโล้นนะฮะเดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นเลยแล้วกันอ่ะล้อหลังดิสเบรกเช่นกันนะฮะแม็กหลังก็โอเคใช้ได้สภาพดูดียางเบอร์เนี้ยจะเป็นสองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบนะ แต่ว่ายางหลังปียี่สิบสองจริงๆดอกสวยกว่าข้างหน้านะฮะแต่ว่ามันก็โอเคอ่ะไหนๆเราจะเปลี่ยนแล้วผมก็เลยเปลี่ยนสี่ล้อเลยละกันเดี๋ยวชุดนี้ผมเปลี่ยนให้เลยพร้อมกันกับล้อหน้าแชสซีซุ้มล้อเดิมหมดนะไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอะไรประตูหลังขวาเปิดมาแล้วฮะแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบนะฮะ ขอบยางฮะดึงออกมาฮะเม็ดอาร์คสวยงาม มีลูกศรชี้ออกด้านนอกด้วยเป็นเอกลักษณ์ของ เอเวอเรสต์ขอบหลังคาด้านบนดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบซอกประตูก็สวยแห้งเดิมหมดนะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอะไรครับเสากลางขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบนะฮะน็อตเดิมไม่ขยับตัวอักษร อาร์ เอช คมกริบ ตัวอักษรคมคมน็อตเดิมไม่ขยับแผ่นเพจเรียบเนียนสวยงามผลิตและประกอบประเทศไทยเลขตัวถัง เอ็ม เอ็น บี เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ลงท้าย เจ เอ็ม หกห้าห้าแปดหก นะครับอาเสาหน้าขวาขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คสวยงา มซอกในเดิมหมดครับแต้มสีหัวน็อตก็เดิมหมดนะแก้มขวาน็อตเดิมไม่ถอดไม่ขยับเลยมาด้านหลังกันเลยนะฮะมีสปอยเลอร์หลังให้ในตัวนะฮะมีไฟเบรกให้เรียบร้อยกระจกเดิมของ Ford นะฮะไฟท้ายสวยมากครับ หน้าฝาท้ายสีสันเนียนกริบเลยสวยมากนี่ โฟร์ wheel ได้ด้วยไฟท้ายขวาสวยเนียนกันชน กันชนดูมีขนแมวหน่อยจะขัดได้นะฮะชิ้นนี้เดี๋ยวขัดเอาแล้วกันฝั่งนี้ขัดเอาเซ็นเซอร์หลังสี่จุดนะฮะด้านล่างเป็นสีเทาสวยๆเลยกันชนสีสันเรียบร้อยใช้ได้นะฮะ โอเคสวยใช้ได้นะฮะก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรอ้าวมุดกันหน่อยฮะล้อไหลยังอยู่ดีนะช่วงล่างเพลาเพลแชสซีอะไรสวยเลยนะไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมนะครับรุ่นนี้ได้ฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะ ป๊าบนี่เปิดมาแล้วตะเข็บด้านหลังแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามเลยนะฮะน็อตเดิมหมดทุกตัวฮะไม่ถอดเลยฝาท้ายน็อตเดิมไม่ขยับนะฮะตะเข็บซ้ายขวาเม็ดอาร์คครบซ้ายขวาเม็ดอาร์คสวยงาม ฝาท้ายเดิมหมดครับแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะผิวแห้งเลยไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะแถบซ้ายนะครับสุดท้ายสวยเช่นกัน นะฮะ สรุปแล้ว คันนี้เก็บเฉพาะสะโพกหลังขวาเออปลายนิดหนึ่งที่เหลือแถบนี้ขัดอย่างเดียวนะฮะเพราะว่าผิวดีมากเนี่ยดูดิสวยใสเลยเคาะไปอู่ยังบางใช้ได้ปกติรถ โฟร์ wheel นี่หายากนะที่แบบว่าผิวจะดีว่าส่วนใหญ่ใช้กันสมบุกสมบันนะคันนี้วิ่งเล่นในเมืองส่วนใหญ่นะฮะบันดงบันไดของเดิมโรงงานยังสวยดูดีกระจกข้างโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวเท่ๆนะฮะ มือจับ Smart Entry สองฝั่งฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาเรียบร้อยอะดิสเบรกสี่ล้อเลยครับแม็กหลังก็สวยมากนะฮะยางไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นเลยชัดซีซุ้มล้อเดิมหมดนะไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมถ้าล้อสุดท้ายหน้าซ้ายก็สวยอีกแล้วนะฮะเรียกว่าขับฝีมือมากไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรยางไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นเลยซุ้มล้อเดิมๆหมดนะไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมหลังซ้ายเปิดมาแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบนะฮะขอบยางดึงออกมาอึ๊บเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบอาสาวกลางซ้ายขอบยางเม็ดอาร์คสวยงามลูกศรคมๆเลยจ้า ซอกด้านในเดิมหมดนะครับสติกเกอร์เรียบเนียนแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบน็อตเดิมไม่ขยับตัวอักษร แอล เอช คมๆเลยน็อตเดิมหมดทุกตัวเสาหน้าซ้ายขอบยางดึงมาเม็ดอาร์คสวยงามด้านล่างก็เดิมหมดทุกเม็ดเลยนะครับแต้มสีจุดต่างๆอยู่ครบแก้มซ้ายแก้มขวาน็อตเดิมไม่ถอดไม่ขยับเลยภาษีหมดตุลา เอายังไงกับมันดี เดือนหน้าใช่ไหมแถมให้ก็ได้ <laughs> เดี๋ยวต่อแถมให้นะพิเศษเฉพาะคนดูคลิปนี้เลยกระจกเดิมของ Ford นะฮะแล้วนี้จะมีเลขตัวถังอยู่ด้านหน้าให้ดูด้วย M B A X X ลงท้ายด้วย เจ เอ็ม หก ห้าห้าแปดหกนะฮะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับไปรุ่นนี้ดีมากเลยเพราะว่ามีโช้คฝากระโปรงหน้าด้วยนี่สบายมากนะฮะเป็นเครื่องตัวใหม่แล้วนะฮะ bi-turbo สองพัน ซีซีนะฮะ เกียร์ออโต้นี่สิบสปีดเลยนะฮะเครื่องยนต์ตัวนี้สองร้อยสิบสามแรงม้าเลยนะฮะเรียกว่า ลุยได้ทุกสถานการณ์แน่นอนอัตราสิ้นเปลืองก็ประมาณ สิบสองจุดห้า โลลิตรนะฮะไมล์น้อยด้วย ห้าหมื่น โลไมล์แท้ๆเลย ซอกในฝั่งขวาแห้งสนิท นะฮะน็อตเดิมหมดแก้มขวาน็อตไม่สะเทือนฮะ น็อตอยู่ที่เดิมไม่เคยขยับฮะซุ้มล้อเบ้าโช้คซับนงซับในแห้งสวยเลยนะ นะซุ้มล้อสวยมากนะฮะคานเคินไฟหน้าเดิมของ Ford นะคานรุ่นนี้มีพลาสติกบางดูสติกเกอร์เอานะว่าสติกเกอร์นี่ยังอยู่ ไม่มีร่องรอยการงัดแงะอะไรแบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนเปลี่ยนลูกใหม่เลยครับถ้าไม่เกินหกเดือนไปตามนี้นะฮะคานฝั่งซ้ายก็เดิมหมดนี่แต้มสีหัวน็อตยังอยู่รูกลมคมกริบนะฮะแก้มซ้ายน็อตเดิมหมดนี่น็อตของเขามีเอกลักษณ์ด้วยนะมีตัวเลขอยู่นะฮะซุ้มล้อซ้ายขวาสวยมากซอกในน็อตเดิมทุกตัวแม้แต่ฝาโปรงหน้าก็ไม่มีรอยถอดสุดยอดไหมล่ะด้านใต้แห้งสนิทสติกเกอร์เนียนทุกแผ่นรูกลมคมกริบฝาแท้นี่ต้องมีโลโก้ฟอร์ดคมๆเม็ดอาร์คอยู่ครบสติกเกอร์นะฮะเดิมหมดนะน็อตไม่มีถอดแม้แต่ตัวเดียวอะโอ้โหนี่หรือรถ โฟร์ wheel drive ซื้อมาจอดอย่างเดียวเลยกับไมล์ห้าหมื่นฟังเสียงเครื่องกันเลยฮะไป โอ้โห แน่น ๆ ฟิต ฟิต ใส ๆ ไมล์ห้าหมื่นกับตัวท็อปออโต้ โฟร์ wheel drive ฮะ จะพลาดได้ยังไง เดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อไป ได้เบาะไฟฟ้าเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ได้ภายในสีดำแล้วด้วยนะฮะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังแท้ เนื้อเดิมโรงงานนะ สีดำได้เทาสวยมากนะ กับไมล์แค่ห้าหมื่นแผงประตูก็สวยนะฮะ เนียนกริบเลยนะฮะ ฟิล์มอะไรไม่รู้แต่สวยดูดีนะฮะ ขอบคุณเจ้าของเดิมมาก นี่เป็นแบบออโต้ด้วย ออโต้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนี่เยี่ยม นะฮะ แผงสวยมากเนียนคริบคริบมีมือจับช่วยขึ้นลงด้วยนะฮะป้ายเป้ยอะไรยังไม่เอาออกเลยนะฮะเบาะสภาพนี่สวยเนียนเป๊ะนะฮะเนียนกริบนะรูติดตั้งคาร์ซีทมีเรียบร้อย ตรงกลางเป็นที่เท้าแขนแบบนี้ด้านหลังนะฮะมีแอร์หลังให้ด้วยนี่ปรับทิศทงทิศทางปรับอุณหภูมิได้เองไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับคนขับข้างหน้าเลยนะฮะปรับความแรงได้มี power outlet ให้แล้วก็ปลั๊กไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ให้ด้วยนะครับสุดยอดเบาะเอเวอเรสต์จะไม่เหมือนค่ายญี่ปุ่นนะค่ายญี่ปุ่นพอพับปุ๊บมันจะเด้งแต่ว่าของเอเวอเรสต์ได้แค่เลื่อนนะฮะได้แค่เลื่อนขึ้นหน้า อย่างไรต้องปีนนิดหน่อยนะฮะเบาะแถวสามสวยนะหนังนี่สวยมากครับสภาพเนียนกริบแถวสามดูแล้วนั่งสบายฮะมีพื้นที่หย่อนขาให้มาสูงเลยนะครับแผงท้ายเป็นพลาสติกสีดำสวยมากสวยเนียนใสไร้ริ้วรอยนะฮะโอ้โหด้านหลังสวยมากนะฮะมี power outlet ด้วยพลาสตรงพลาสติกนี่เนียนกริบเลย นี่ดูไม่รู้เลยว่าว่าเป็นรถ โฟร์ wheel นะปกติรถ โฟร์ นี่จะใช้กันสมบุกสมบันรอยจะเยอะแต่คันนี้รอยแทบไม่มีเลยเรียกว่าขับ ถนอมมากนะฮะด้านหลังเบาะสวยนะครับแล้วก็จะปรับด้วยระบบไฟฟ้า เดี๋ยวให้ดูนี่ก่อนอันนี้จะเป็นช่องเก็บแม่แรงนะฮะอุปกรณ์ต่างๆจะอยู่ใต้นี้เลยนะฮะ แล้วก็เบาะจะเป็นระบบไฟฟ้าแบบนี้นะฮะนี่สะดวกมากนะครับพับลงไปปั๊บก็มีพื้นที่เก็บสัมภาระได้เต็มที่เลยพลาสติกสวยมากนะซ้ายขวาดูดีเรียกว่าไม่ได้ขนของอะไรรุนแรงด้านบนมีไฟให้อีกดวงหนึ่งแล้วก็มีแอร์ครบทุกที่นั่งเลยนะครับด้านหลังมีมือจับช่วยขึ้นลงด้วยก็เยี่ยมมากตอนนี้ผมถอยเบาะคนขับมาสุดเลยนะเพื่อจะดูว่านั่งสบายแค่ไหน ขึ้นมาแล้วนะครับโอ้เหลือเลย เหลือเหลือเลยฮะ มีพื้นที่ขยับแข้งขยับขากันสบายๆคนตัวใหญ่ตัวยาวนั่งสบายเข่าไม่ติดนะฮะอ่าหน้าต่างก็บานใหญ่นะฮะนั่งแล้วปลอดโปร่งมีแอร์ครบทุกที่นั่งด้วยมีไฟส่องสว่างให้ครบทุกที่นั่งเลยหัวหมอนปรับระดับได้ด้วยนะฮะแล้วก็เบาะปรับเอนลงได้ประมาณนี้ อ่ะประมาณนี้ก็ถือว่ายังนั่งสบายนะอาจจะไม่ถึงกับนอนราบอะไรแต่ก็ได้อยู่นะครับตัวเบาะแยก หกสิบ สี่สิบ นะฮะเนื้อเบาะสวยมากเป็นหนังแท้เนื้อเดิมโรงงานสีดำล้วนแผงประตูสวยมากเนียนกริบไม่มีริ้วรอย ฟิล์มอะไรก็ยังไม่เจอยี่ห้อนะแต่ก็สวยใช้ได้ประตูสุดท้ายหน้าซ้ายฟิล์มสวยแผงใส ไร้ริ้วรอยได้เบาะไฟฟ้าคู่ด้วยนะสภาพเบาะสวยเนียนกริบ ทุกชิ้นคือเนื้อเดิมโรงงานครับ เดี๋ยวไปลองขับกันกุญแจ Immobilizer หน้าตาแบบนี้กุญแจสำรองมีให้ครบด้านหน้าก็มีมือจับช่วยขึ้นลงด้วยนี่สะดวกมากเลยนะครับขึ้นง่ายๆสบายๆเป็นปุ่มสตาร์ทเช่นเดิมนะฮะ สตาร์ทขึ้นมาแล้วไมล์น้อยสุดๆครับ ห้าหมื่นแปดพัน โลกับปี สองพันสิบแปด รถ เจ็ด ปีใหม่ ห้าหมื่น อ่ะโอ้โหไม่ได้มาบ่อยๆนะปิดฝาท้ายก่อนนะครับ ฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้าแบบนี้นี่นะฮะ เปิดแอร์กันต่อเลยนะฮะก็จะเป็นแอร์ระบบดิจิตอลนะฮะซึ่งถ้าเราอยากจะปรับแบบเต็มรูปแบบก็กด Climate ตรงนี้มันก็จะปรับทิศทงทิศทางอะไรได้เนาะ ปรับความแรงปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้นะฮะ แล้วก็ถ้าจะปรับแอร์หลังก็กดอันนี้ก็ได้นี่อันนี้ปรับแอร์หลังเนาะหรือว่าจะปรับแบบด่วนๆด้านหน้าก็ได้นะฮะด้านหน้าก็ปรับนี่นี่ปรับตรงนี้เขาจะมีแอร์ auto นะฮะมีปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวานู่นนี่นะอันนี้ปรับแบบด่วนๆโอเคคอนโซลด้านหน้ากันก่อน คอนโซลด้านหน้ารุ่นนี้จะเป็นหนังนุ่มๆ soft touch นะฮะ สวยมากเป็นสีดำล้วนเนียนกริบนะฮะ แล้วก็ถุงลมนะถุงลมด้านหน้าเท่าที่เห็นสองใบนะครับ ที่เบาะอีกสองเป็นสี่ที่เสากลางอีกสองเป็นหก ด้านหลังเดี๋ยวมองไม่เห็น ด้านหลังไม่เห็นอ่าหกใบไปก่อนแล้วกันนะ ผมเห็นแค่หกใบอ่าหน้าจอนะครับเป็นระบบสัมผัส นะฮะนี่มีแผนที่นำทาง Navigator ด้วยนี่เป็นระบบสัมผัสใช้งานง่ายๆ มีทั้ง สอง มิติ สาม มิติ นะครับ นี่นะฮะ ภาษาเดี๋ยวดูก่อนมีกี่ภาษา มีบลูทูธต่อโทรศัพท์ได้ โอ้ยหลายอย่าง Voice Control Android Auto Apple CarPlay เอามาให้ครบเลย ปรับไฟ Ambient ห้องโดยสารได้ นู่นนี่นั่น นะฮะ เดี๋ยวดูก่อนตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด language มีไทยมาอ่ามีไทยด้วยนะอ่ะให้ดูก่อนว่ามีไทยนะฮะระบบความบันเทิงอื่นๆเป็นไง ดูก่อนมีอะไร เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นู่นนี่นั่น ซี ดี Bluetooth นู่นครบอ่ะกล้องหลัง มีให้ในตัวพร้อมเซ็นเซอร์หน้าหลังเลยนะฮะ อ่าแล้วก็มีเส้นกะระยะมาให้เรียบร้อยนะฮะอ่าโอเค ด้านล่างนะครับ มี ยู เอส บี มานี่ตรงนี้นะฮะแล้วก็มีเซ็นเซอร์หลังนะครับ แล้วก็มีอันนี้อันนี้ไม่แน่ใจนี่ลืมแล้วขออภัย อันนี้ระบบควบคุมการทรงตัวมีระบบล็อกเฟืองท้ายนะฮะ diff lock แล้วก็ four low มาอยู่ตรงนี้ ส่วน four high นี่จะมี สาม แบบนะฮะ four high ก็จะมีแบบลุยหิมะ ลุยทะเลทราย แล้วก็ลุยทางหินนะครับ แล้วก็มีระบบช่วยหน่วงลงทางลาดชันด้วย ครบ เกียร์ออโต้ สิบ สปีดแล้วนะ ตัวนี้โอ้โหสะใจ ประหยัดด้วยแรงด้วยนะฮะ ออโต้สิบ manual mode เขาจะอยู่ข้างๆนี้นะฮะ เขาจะไม่ได้เป็นการโยก manual mode อยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำตรงกลาง สอง เบรกมือก็ทั่วไปตามสไตล์รถใหญ่ ที่เท้าแขนหนังนุ่มๆ สีดำเลื่อนไม่ได้ด้านในโล่งๆนะฮะ ด้านในไม่มีอะไรเกะโล่งๆ มี Cruise Control ให้ด้วยนะจ๊ะ นี่แล้วก็ Multi Function เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงโลโก้สวยมาก เนื้อพวงมาลัยสวยเนียนกริบเลยเป็นหนังสีดำนะฮะ แต่ที่แอบขัดใจเล็กน้อยคือมันปรับได้แค่ขึ้นกับลงเนี้ย ไม่เข้าใจทำไมให้มาแค่นี้อืมได้แค่สองทิศทางนะจ๊ะ กระจกไฟฟ้า สี่ บานออโต้หมด นะฮะอ่าแล้วก็central lock ใช้ได้นะฮะ กระจกมองข้างนะฮะ ก็ปรับด้วยระบบไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้า มี blind spot sensor ด้วยนะครับ ไฟหน้ามีแบบออโต้ มีไฟตัดหมอกหน้าหลังนะมีให้ครบเลย กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ด้านบนจะเป็นช่องเก็บแว่นเท่ๆแบบนี้ นะฮะมีไฟส่องสว่างด้านหน้าให้คู่หนึ่งนะฮะ แล้วก็ ที่บังแดดสวยมากสีดำนะฮะมีไฟส่องสว่างที่กระจกด้วยนะครับ นี่สุดยอดเลย เพดานเป็นอะไรที่สวยมาก เนียนกริบครับ ชนิดว่าพวกรถขับสองล้อบางคันยังอายฮะ นี่ฮะ รถ โฟร์ wheel drive ที่ไม่ได้เอาไปลุยอะไรเลย วิ่งเล่นในเมืองทั่วไปสภาพมันเลยเป๊ะแบบนี้ แล้วตัวท็อปนี่ได้ซันรูฟแบบนี้ด้วยนะซันรูฟบานใหญ่แบบ panoramic view เท่มาก นะฮะ นี่สวยเลย นี่ไฮโซนะฮะ จะเปิดเฉพาะม่านก็ได้เปิดกระจกก็ได้นี่สุดยอดนี่ตัวท็อปแจ๋วไปเลยนะฮะอ่านี่เปิดให้ดูนี่นะอ่า โอ้โห สุดยอดออปชั่นล้นๆออกห้างล้านแปดเลยท่านผู้ชมอ่ะเกะซ้ายขอเปิดดูก่อนได้อะไรบ้างครับเนี่ย ปึ๊บปึ๊บอ่ะมาให้หมดนะฮะ ก็มีแฟ้มให้นะครับเช่นเดิมเนาะมีคู่มือใช้งานครบเลยนะครับนี่นี่สีโปรโมทเลยนะสีแดงแรงฤทธิ์ตอนเปิดตัวเขาใช้สีนี้แหละสีโฆษณาเลยนะฮะ แล้วก็มีสมุดคู่มือเช็คระยะให้นะฮะ อย่างที่เรียนนะจริงๆรถบ้านนี่แหละแต่ว่าซื้อในนามบริษัทเพราะว่ามีธุรกิจส่วนตัวนะจ๊ะ นะฮะตอนนี้โอนเป็นชื่อบริษัทผมแล้วนะฮะเรียบร้อยนะ ออกรถครับกลางปี สองพันสิบแปด นะครับกรกฎาคมปี สิบแปด ก็เจ็ดปี พอดีเจ็ดปีไม่ ห้าหมื่น โอ้ไม่น้อยมากเลขเครื่อง วาย เอ็น ดับเบิลยู คิว หกห้าห้าแปดหก ตัวถัง เอ็ม เอ็น บี เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เจ เอ็ม หกห้าห้าแปดหก นะฮะไม่ ห้าหมื่นแปดพัน ไม่แท้แน่นอน นะเข้าศูนย์ ตลอดด้วยนี่เข้าศูนย์ตลอดเป๊ะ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  นะฮะสำเนารถกันดีกว่านะจ๊ะ คันนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับป้ายกรุงเทพนะฮะจดทะเบียนตุลา สองพันสิบแปด สีแดงแท้ๆโรงงานเลขตัวถัง เอ็ม เอ็น บี เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เจ เอ็ม หกห้าห้าแปดหก เครื่อง วาย เอ็น ดับเบิลยู คิว เอ เอ็ม หกห้าห้าแปดหก ดีเซล สี่สูบนะฮะ สองพัน ซีซีฮะ สองร้อยสิบสาม แรงม้าโอ้โหพละกำลังสุดยอดมากไปลองขับกันเลยอยู่ท่านี้พุ่งไปทางนู้นก่อน สองร้อยสิบสาม แรงม้ามันต้องแรงอยู่แล้วโอ้โหพละกำลังสุดจริงๆฮะออกตัวพุ่งหลังติดเบาะเลย เบรกจึ๊กแน่เบรกยังแน่นช่วงล่างยังนุ่มเครื่องเดินเรียบนิ่งเงียบแอร์เย็นฉ่ำห้องโดยสารกว้างนั่งสบายครับและที่ชอบมากคือพวงมาลัยรุ่นนี้เบานะครับเอเวอเรสต์นี่ออกแบบพวงมาลัยรถใหญ่ได้เบามากคือเรารู้สึกได้เลยว่ามันขับง่ายนะเหมือนรถเก๋งเหมือนรถ เอส ยู วี เลยค่อนข้างเบามากแล้วก็เบาชนิดที่ว่ายังกระชับจับแล้ว firm จับแล้วมั่นใจด้วยนะไม่ใช่เบาแบบสะบัดควบคุมรถไม่ได้ก็ไม่ใช่เรียกว่าทั้งเบาและคุมรถเอาอยู่เช่นกันนะฮะมีกล้องหลังให้ในตัวเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะลองเกียร์ โฟร์ High กันก่อนแล้วกันนะฮะ โฟร์ High โฟร์ High เนี่ยจะมีสามโหมดให้เลือกนะฮะพวกสามโหมดนี้คือ โฟร์ High หมดนะเราลองอันแรกก่อน Snow Mode ลุยหิมะ นะฮะก็จะขึ้นอย่างเงี้ยนะ Snow Mud Grass ก็จะรวมกันเลยทั้ง หิมะโคลนแล้วก็หญ้านะครับ ปั๊บไปแล้ว ปึ๊บ ก็ ไม่ค่อยรู้สึกอะไรพวงมาลัยหนืดนิดนึงนิดเดียวนะยังถือว่าเบาอยู่ นะพวงมาลัยถือว่ายังเบาอยู่ นะฮะแล้วก็ยังเร่งได้ขับขับเร็วได้นะฮะตามปกติเลยแล้วว่าเที่ยวแล้วว่า มองแทบไม่ออกนะถ้าเราไม่ได้แบบว่าไปลุยทางยากแต่ว่ารู้เลยว่าหนืดขึ้นนิดนึง นะพวงมาลัยจะหนืดขึ้นนิดนึงแต่ว่ายังถือว่าค่อนข้าง เบาอยู่นะวงเลี้ยวยังค่อนข้างแคบอยู่นะยังขับง่ายอยู่นะอันนี้คือ โฟร์ High แบบ Snow Mode นะฮะ อ่ะต่อไปนะฮะ Sand Mode ฮะลุยทรายกันหน่อย ปึ๊บมาขึ้นไปกึกหนึ่งอันนี้จะเป็น Sand Mode นะนะ Sand Mode นะ ก็คือลุยทะเลทรายเหมาะสำหรับสายแรลลี่นะฮะ ลาลุยทางฝุ่นทางลูกรัง ก็ยังขับง่ายอยู่ดียังลื่นอยู่ดีเนี่ยดูพวงมาลัยยัง หมุนกันง่ายๆเลยก็ยังขับเร็วได้นะฮะอันนี้คือ Sand Mode ต่อไปฮะ Rock Mode กันบ้างเผื่อใครเข้าไปลุยแบบทางทางหินนะฮะทางแบบหินทางแข็งเนี่ย Rock Mode ปั๊บเปิดมา อ้าวพอ Rock Mode ถูกบังคับให้เป็น Four Low นะฮะอ๋อแสดงว่า โฟร์ High มีสองโหมดนะ โฟร์ High จะมี Snow Mode กับ Sand Mode แต่ถ้า Rock Mode เมื่อไหร่จะโดนบังคับให้เป็น Four Low นะครับ เดี๋ยวบิดให้ดูอีกทีหนึ่งปุ๊บ เนี่ยเห็นไหมเขาบังคับให้กดอันนี้ตามอ่าก็จะบอกว่ากำลังเข้า โฟร์ wheel ได้นะครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บอ่ามาแล้วตอนนี้มันก็จะตัดตัวระบบควบคุมการทรงตัวออกแล้วก็ขึ้น สี่ แอล อย่างนี้ ตอนนี้จะเป็น โฟร์ low แล้วนะฮะ โฟร์ low เนี่ยโอ้โห สัมผัสได้เลยว่า ขับเร็วไม่ได้ <laughs> ได้แค่นี้นะความเร็วจำกัด นะฮะความเร็วนี่ได้แค่นี้นะ แล้วพวงมาลัยจะหนืดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะฮะพวงมาลัยนี่จะแบบหนืดเลยแล้วก็วงเลี้ยวนี่ดูแล้วจะบานๆหน่อย นะอันนี้คือ โฟร์ low นะฮะ โฟร์ low นะ โฟร์ low ก็จะขับเร็วไม่ได้นะความเร็วจำกัดประมาณนี้แต่ว่าได้แรงบิดนะครับก็จะเหมาะสำหรับทางโหดๆนะติดหล่มติดหลุมติดบ่อติดโคลน หรือว่าทางปีนป่ายหินก้อนใหญ่ๆก็ต้องใช้ โฟร์ low เดี๋ยวเราจะกลับไปที่สองล้อนะฮะสองล้อทั่วไปกันก่อน ก็เหมือนเดิมนะล้อตั้งตรงเกียร์ว่างตึ๊ก บิดทีเดียวอ๋อทีเดียวออกเลย นะอ่ะทีเดียวออกเลยนะฮะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเดี๋ยวมันจะตัดออกนะฮะเดี๋ยว สี่ แอล เดี๋ยวมันจะดับปึ๊บ อ่ะออกแล้วอ่ะตอนนี้ตอนนี้กลับมาเป็นสองล้อแห้งๆเหมือนเดิมแล้วนะฮะเราก็จะกลับมาขับลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเหมือนเดิม นะอ่ะตอนนี้ปลดแล้วอ่ากลับมาลื่นปื๊ดแล้วนี่อ่าขับเร็วได้พวงมาลัยเบาแล้วนะฮะมาดูวงเลี้ยวของเขากันเลยนะฮะว่ากลับรถในพื้นที่แคบๆเป็นอย่างไรต้องโยกไหม ป๊าบไปแล้วนะฮะโอ้วงเลี้ยวแคบมาก นับแคบเลย แคบเลยฮะ ว่ากลับรถกันง่ายๆสบายๆเหลือๆเลยนะนี่ไม่ได้หักสุดด้วยนะเนี่ยหักนิดเดียวก็ เหวี่ยงกันแบบนี้ได้เลย เลี่ยงความคล่องตัวสุดยอดด้วยนะฮะ โอ้โหบอกเลยวันนี้ใครเล็งรุ่นนี้อยู่นะฮะณจุดนี้มันต้องสอยแล้วล่ะ นะฮะกับ Ford Everest ตัวท็อปเครื่อง สองพัน ไบเทอร์โบแล้วได้ตัว โฟร์ Wheel Auto Titanium Plus ออกห้างเกือบล้านแปดใช้ไปแค่ ห้าหมื่น โลเหลือเท่าไหร่ไปดูอ่าเป็นยังไงกันบ้างครับสาวก Ford Everest นะใครอยากได้ตัวท็อป Titanium Plus ที่เป็นออโต้ โฟร์ Wheel Drive บอกเลยห้ามพลาดตัวนี้จริงๆนะเพราะว่าเป็นเครื่องตัวนี้รุ่นใหม่แล้วเครื่อง สองจุดศูนย์ ไบเทอร์โบแล้วเป็นรุ่นท็อปสุดด้วยออโต้ โฟร์ Wheel Drive นะรถบ้านมือเดียวแล้วไมล์น้อยด้วย ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองราคาออกห้างป้ายแดง หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทหน้าร้าน Walk In เราตั้งขาย เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทพิเศษกันไปเลยฮะสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ทุบราคากันไปเลยลดกระหน่ำ Mid-Year Sale เหลือเพียง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิม นอกจากนี้ยังมี warranty ให้ท่านด้วยนะรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และก่อนออกรถครับเช่นเดิม เดี๋ยวเอาเข้าศูนย์ฟอร์ดให้ด้วย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย รถสวยไมล์น้อยตัวท็อป โฟร์ Wheel ไม่อยากให้พลาดจริงๆ add ไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตูสองแล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายในหนึ่งนาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หนึ่งหมื่น คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม